ฮันแน่ อยากเติม Robux ใช่ไหมล่ะ ต้องนี่เลย FDZ Shop FDZ Shop ร้านรับบริการเติม Robux พร้อมทั้งยังรับบริการกด game pass ใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy และกดเพชรใน All Star อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ในที่สุดก็เดินทางมาถึง 100,000 subscribe นะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำคลิปตอบคำถาม Q&A กัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยทุกคนอ่ะก็จะเห็นคำถามมันอยู่ในหน้าจอแล้วนะ ก็อันนี้คือคำถามที่ผมเนี่ยให้น้องๆในที่ของผมเนี่ยมันช่วยกันหานะ พวกน้องแบบที่ผมสนิทด้วยเนี่ยโอเคเราจะมาตอบที่คำถาม ซึ่งคลิปนี้อาจจะตัดต่อน้อยหน่อยเน้นแบบอ่านแล้วก็ตอบไปเลยสดๆอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคสำหรับคำถามแรก Q&A พี่เติมเกมไปแล้วกี่บาท ไม่รู้นะ แต่เยอะเป็นหมื่นแหละ คำถามต่อไปนะผมให้ถ่าย Q&A ชอบสัตว์อะไรพี่ชอบหมาผมชอบกินอะไรคำตอบนี่มันแบบมันเยอะอะถ้าเอาตอบง่ายๆก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากกว่ากินข้าวประมาณนั้นนะผม Q&A พี่เจชอบดูอนิเมะเรื่องอะไร เยอะนะครับผมทำไมพี่ถึงชอบดูอนิเมะไม่รู้อะดูอนิเมะมันสนุกครับผมแต่ชอบดูเรื่องอะไร อันนี้มันหลายเรื่องนะก็แบบอย่างแบบดราก้อนบอล อะไรเงี้ยหลายเรื่องอยู่นะครับผม ต่อไปนะครับผมQ&A ถ้าหมดโควิดพี่อยากไปไหนมากที่สุด อยากไปเที่ยวอยากไป relax นะครับผม มันแบบอยู่แต่บ้านมันร้อนนะครับผมมันแบบเรียกว่าไงมันอึดอัดอะมันแบบอยาก relax บ้างอะ ต่อไปนะครับผม Q&A พี่มีแรงบันดาลใจในการทำ YouTube จากใคร อันนี้ก็ในมาร์คพี่อายุเท่าไหร่อายุ 18 ปีนี้ 19นะครับผมทำไมต้องตั้งชื่อช่องแบบนี้ ก็ Red ก็ สีแดงชอบสีแดงนะครับผม Demon ก็แบบปีศาจผมเป็นคนชอบแบบ เวลาดูอันการ์ตูนอะชอบตัวร้ายมากกว่าตัวดีอารมณ์ประมาณนั้นนะแบบ แต่มันไม่ใช่ทุกตัวนะคือตัวร้ายบางตัวนะพี่ชอบกิน ชอบกินอะไรมากที่สุดก็อันนี้ตอบไปแล้ว พี่ชอบทำอะไรในไหนอ๋อในเวลาว่างมากที่สุดเหรอ ก็น่าจะเล่นเกมคุยกับเพื่อนคุยกับแฟนอะไรประมาณนั้นนะครับผม
Okay.
ไปแล้ว โอเค คำถามต่อไปนะครับผมแฮชแท็กใครเป็นไอดอลพี่ก็ มี OPZ สกิดในมาร์กนะครับผมมีอยู่3คนนะประมาณนั้นนะครับผมต่อไปนะครับผม ไอ้นี่ พี่ชื่อเลสจริง อันนี้ผมไม่รู้นะหมายถึงอะไร มีแรงบันดาลใจอะไรในการทำ YouTube มีแรงบันดาลไม่รู้ดิตอนแรกคือผมอะลงคลิปเล่นๆให้เพื่อนผมดู แล้วมันมีคนมาดูไงมีแบบคนมาติดตามอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบลองทำดูไงเพื่อนผมมันก็ลองบอกดูว่าลองมาทำดูเผื่อบางทีมันอาจจะ work อะไรเงี้ยผมก็เลยแบบทำนะแล้วมันก็ก็ใช้ได้นะ ขนาดต่อไปนะผมแฮชแท็ก Q&A ทีมงานของพี่มีกี่คนแล้วแต่ละคนเจอได้ยังไง โอ้คำถามนี้ เดี๋ยวพี่ให้ดูใน Discord เลยดีกว่าอันนี้เอาเฉพาะพวกทีมงานนะ อ่ะไอ้น้องคนนี้มันชื่อว่าโลนก็เจอกันตอนสมัย ทำตอนพี่ทำคลิป Open Sea เป็นสนิทกันนะตอนนั้นไอ้มาร์คเจอได้เพราะว่าไอ้มาร์คมันไลฟ์สดอยู่แล้วพี่เข้าไปคุยด้วยแล้วก็สนิทด้วยนะ ต่อไปนะผมมีใครอีกอ่ะไอดิวนี่ผมเจอในเกมอ่ะคุยกับมันในเกมอ่ะก็แบบ อยู่ๆก็มาคุยใน Discord คนนี้แบบไม่ค่อยรู้อะไรมากนะ ต่อไปก็จะเป็น story อันนี้ผมเคยรับสมัครทีมงานนะตอนแต่ก่อนนะ อันนี้มันชื่อว่าเขื่อนนะไอ้นี่ผมเจอมันตั้งแต่ตอนผมทำช่องแรกๆนะ ประมาณนั้นนะครับผมอูฮั่นอันนี้ไออาร์ตอันนี้ผมรู้จักตั้งแต่ แบบเมื่อไม่นานมาเนี่ยไม่ใช่ไม่นานก็นานอยู่นะเพราะว่าได้มันมาพร้อมกับเพื่อนมันอ่ะเพื่อนมันอยู่กับผมมานานแล้วแล้วก็ไอคีฟที่ผมก็รู้จักมันมานานแล้วนะแล้วก็จะยังมีหลายๆคนอีกนะครับผมเช่น อย่างไอปิ๊บก็เจอกันเพราะว่าเล่นเกม ไออย่างเฟรมก็เจอเพราะว่าเกม Pet Simulator อะไรอย่างนี้นะผมก็ยังมีอีกตั้งหลายคนนะที่แบบเราอาจจะไม่ได้พูดถึงนะแต่มันมีเยอะนะผมทีมงานผมเนี่ยต่อไปนะผมนี่แฮชแท็ก Q&A พี่เติม Robux ให้ผมหน่อย ใช่คำถามปะเนี่ย ไปที่คนนี้ Q&A อยากให้พี่สร้างเซิร์ฟ V เอาเซิร์ฟ V แล้วเล่นกับ FC ได้ไหม คือ ผมก็เคยแจกเซิร์ฟ V นะเวลาที่ผมไลฟ์สดอะไรเงี้ยนะครับผม นี่แฮชแท็ก Q&A พี่ยาวกี่นิ้วแขน กี่นิ้ววะ กี่นิ้วไม่รู้ <laughs> กี่นิ้วไม่รู้ทำไม Q&A พี่เริ่ม cast เกมตอนอายุเท่าไหร่ตอนนี้18จะ19เริ่มตอนประมาณ17ปะวะ ไม่มั่นใจว่า17หรือเปล่านะเอ้ย16ดิประมาณ16ละ เริ่มประมาณตอน16ประมาณม.5 ประมาณม.5 ประมาณ16นะพี่คิดยังไงกับ พี่เอ้ย คิดอย่างยังกับนายก คำถามถามไม่ตรงแล้วไม่ตอบแล้วกัน พี่ชอบรายการทีวีช่องอะไร รายการทีวีเหรอปกติผมเป็นคนไม่ค่อยดูทีวีนะ ไม่ค่อยดูทีวีนะผม อันนี้ Q&A สเปคคอมพี่บอกหน่อยก็ถ้าคอมตัวที่ผมนั่งอยู่นี้จะเป็น i5 1080 Ti นะแต่ถ้าเป็นพวกโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยจะเป็นพวก30นะ อะไรประมาณนี้สีที่พี่ชอบสีแดงนะผมพี่มีความฝันอะไรก็ ไม่รู้สิก็อยากเป็นโปรแกรมเมอร์นะผมอยากเป็นโปรแกรมเมอร์พี่อยากมีอะไร อยากมีแบบ ไม่รู้อยากมีความสุขกับชีวิตอะมีครอบครัวที่ดีอะไรอย่างงี้ก็ได้ โอเคนี้ Q&A King Peach พี่ได้แบบ King Peach นานยังขอจะรู้หน่อย ใช่ Q&A เหรอ ขอนี่ใช่ Q&A อ่ะ แต่ Q&A พี่รู้จักพี่มาร์ครู้จักไอยพี่กับพี่มาร์ครู้จักกันได้ยังไงมาร์คนี่หมายถึงนายมาร์คหรือเปล่าถ้านายมาร์คผมรู้จักเพราะผมแบบไปดูคลิปแล้วแบบผมก็เคยทักหาพี่แกแล้วพี่แกตอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยได้คุยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นมาร์คชิลลี่มาร์คอันนี้รู้จักได้เพราะมันเคยไลฟ์สดแล้วผมเข้าไปเม้นแล้วมันก็เป็น FC ผมอะไรเงี้ยก็เลยคุยกันแล้วก็สนิทกันนะ มา Q&A พี่เรียนรออะไรตอนนี้ผมขึ้นมหาลัยแล้วนะครับผม Q&A พี่อาบน้ำหรือยัง ไม่รู้อาบแล้วอาบแล้ว ต่อไป Q&A ที่มาเอ้ยอันนี้ผมอ่านไปแล้วไม่ใช่เหรออันนี้ผมอ่านไปแล้วนะทุกคน ต่อไป Q&A น่าจะหมายถึงว่าเมื่อไหร่พี่จะเลิกทำคลิป ไม่รู้สิครับไม่มั่นใจพี่จะพี่คชาไหมก็รู้จักนะพี่เหมือนไลฟ์ พี่อ่านไม่ <laughs> มันพิมพ์ไม่ถูกอ่ะ โอเค Q&A พี่เริ่ม cast เกมตอนอายุเท่าไหร่อันนี้ตอบไปแล้วแป๊บหนึ่งนะทำไมมันแลดูเหมือนคอมเมนต์เก่าๆเลยช่างมันเถอะ พี่คิดยังไงถึงทำ YouTube ตอนแรกคือลงคลิปให้เพื่อนดูแล้วก็อยู่ๆเนี่ยเพื่อนมันบอกว่าเอ้ยก็ทำได้นะก็ทำไปเลยก็ได้นะอะไรประมาณนั้น Q&A พี่อายุเท่าไหร่อายุ18แล้วผมโอ้อายุเท่าไหร่ถาม3คนเลยเหรอ Q&A พี่เคยดูหนังฮาเร็มไหมเคย ชอบดูอะไรชอบดูแนวต่อสู้มากกว่า มีแฟนยังมีแล้วมีแล้ว Q&A คิดยังโหผิดละ Q&A คลิปไหนที่ทำแล้วสนุกสุดคลิปที่แบบหัดตัดเริ่มหัดตัดต่อนะครับผมก็ช่วงเนี้ยคือแบบหัดตัดต่อหนักมากก็ ไม่รู้ก็มันตัดต่อมันก็สนุกแต่มันเสียเวลามันเหนื่อยเพราะว่าช่วงนี้เรียนหนักมากไม่ชอบกินอะไรชอบกินอะไร ไม่รู้ดิ นะถ้าไม่ชอบนี้ก็ไม่มั่นใจดินะ คิดจะเล่นเกมอื่นไหมเกมอะไรหมายถึงว่านอกเหนือจาก Roblox เหรอผมยังไม่มีแผนเลยอะไม่รู้จะไปเล่นเกมอะไรดีนะ ถ้าไป Q&A พี่เล่นเกมอื่นนอกจากคือถ้าเล่นอะเล่นแต่ถ้าอัดคลิปอะไม่รู้อะถ้าเล่นผมก็เล่นแบบวาโลเล่นสแลมดังเล่น อะไรอะไปทั่วแต่ถ้าเกิดว่าอัดคลิปผมยังไม่รู้ว่าจะอัดเกมอะไรดีอะนอกจาก Roblox Q&A พี่คิดยังไงกับ7ที่ผ่านมา 7-8 ปีนี้ ก็ย่ำแย่อะย่ำแย่ Q&A พี่ชอบผู้ชายไหมครับไอจอมอะไอจอมอะชอบนี่ไอเนี่ยชอบ
ยืนยันจะไปพี่รั้งไม่ได้และแม้ตอนโนไว้ต้องแกล้งเป็นชายชาตรีแต่ใจผู้
ไอจอไอนี่มันก็ทีมงานพี่เหมือนกันไอนี่เหมือนกันมันรู้จักพี่เพราะมันขี้โม้ นี่ ต่อไปนะผม Q&A ใครเป็นไอดอลพี่นายมาร์คครับผมนายมาร์ค Q&A พี่เคยกินเลือดตัวเองไหมแบบหมายถึงเลือดไหลแล้วว่าเอาปากไปอมอะไรเงี้ยก็เคยนะ Q&A ถ้าพี่เป็นนายกพี่คิดว่าจะมีคนด่าไหมมี ทุกคนมีคนชอบก็ต้องมีคนเกลียด แต่มันจะเกลียดเยอะหรือเกลียดน้อยอันนั้นขึ้นอยู่กับตัวเรา ทำไมต้องชื่อ Red DeMon เคยตอบไปแล้วพี่มีพี่น้องกี่คนมีถ้ารวมพี่ก็มี3คนนะพี่มีน้องคนกลางแล้วก็น้องคนเล็กอีก อันนี้ผมตอบแล้วนะ Q&A ผมหล่อไหมหล่อมากแต่น้องไม่ตั้งโปรไฟล์เลยน้องหล่อมาก อะไรอ่ะ Q&A พี่รู้สึกยังไงกับหนู พี่ยังไม่รู้จักน้องเลย <laughs> นะคำถามนี้ผมตอบไปแล้ว Q&A ผมอยากทำ YouTube มีวิธีดังๆไหมเราต้องแบบ ทำคอนเทนต์ที่แบบมันน่าสนใจนะผมแล้วก็จะมีคนสนใจทำปกคลิปให้สวยๆคิดคอนเทนต์ให้ดีๆอะไรเงี้ยอธิบายให้มันถูกๆแบบไม่ได้พูดมั่วๆอะไรเงี้ยก็โอเคนะเดี๋ยวให้มีคนสนใจเองอันนี้ผมตอบแล้วนะ Q&A พี่จะเปิดหน้าตอนไหนเปิดแล้วเนี่ย ไม่ใช่นะตั้งเป้าหมายไว้ที่กี่ sub ตอนแรกตั้งไว้แค่ 10,000 ตอนนี้มา 100,000 แล้วก็ดีนะครับก็ดีใจมากขอบคุณมากครับ พี่อายุเท่าไหร่อายุ18แล้วผมปีนี้19พี่มีเพื่อนกี่คนคิดจะฆ่าเพื่อนบ้างไหมพี่ไม่เคยคิดจะฆ่าเพื่อนนะ แต่มีเพื่อนกี่คนพี่ปกติพี่ก็มีเพื่อนเยอะนะ เรียนจบยังครับเรียนจบมัธยมแล้วตอนนี้ขึ้นมหาลัยนะพี่อันนี้อ่านแล้วนะพี่อยู่ปีไหนอยู่ปีหนึ่งอยู่ปีหนึ่ง พี่มาเล่น Roblox ได้ไงฮะแล้วพี่เล่นอะไรก่อนเล่น Roblox Growtopia แต่ตอนเด็กๆอ่ะตอนแต่ก่อนอ่ะเล่น Growtopia ผมไม่รู้ว่าทุกคนรู้จักนะเล่น Growtopia มาก่อนแล้วค่อยมาเล่น Roblox Q&A พี่จะแจกดีลองพี่ไหม ไม่รู้ว่าจะแจก ทำไมอ่ะเพราะว่ายังมีคอนเทนต์อะไรน่าทำอยู่ Q&A พี่เคยจูๆกับแฟนไหมเคยมองหน้าแฟนอ่ะเคยครับผมเคยแน่นอน พี่คิดจะเล่นเกมนี้ไม่ใช่ Roblox ไหมเล่นอ่ะเล่นนะแต่ว่าทำคลิปแบบไม่มั่นใจครับผม Q&A พี่คิดว่าพี่หล่อไหมไม่ <laughs> พี่ไม่เคยคิดว่าตัวเองหล่อครับผม Q&A พี่จะทำ YouTube ถึงไปถึงเมื่อไหร่เรื่องนี้ไม่ได้ถามแต่เป็นอีกเรื่องหนึ่งเอาแบบ Roblox ให้พี่เจอแฮกเกอร์ อะไรเนี่ย3ตัวกำลังกระทืบเพื่อนพี่อยู่พี่จะรู้สึกไง บล็อกแฮกเกอร์หรือจะทนดูเขาต่อ แฮกเกอร์มันจะกระทืบคนยังไงครับผมงงหมายถึงว่ากระทืบแบบนี้ก็ report เนี่ยง่ายดี Q&A พี่จอมน่ารักมากใช่ไหมมันจอมฟันทอง แล้วมันก็ปัญญาอ่อนด้วยคนนี้นะคนนี้นะหมายถึงไอเนี้ย ไอแอดมินเนี่ย Q&A พี่ชอบชายพี่ชอบผู้หญิงพี่ชอบผมไหม <laughs> ผมอะไรผมรักพี่จบแล้วเกเร Q&A ทำไมผมต้องถามพี่ ทำไมพี่อ่านเป็นนี้ทำไมมาครับเป็นเกมสี่เหลี่ยม Q&A พี่ชอบกินอะไรชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากกว่าข้าว พี่เลิกให้หัวใจแฟนคลับในคอมเมนต์ไหม ก็คือกดให้เหมือนเดิมกดให้เฉพาะคนที่มาเม้นเร็วๆนะคนที่มาเม้นช้านี่ก็คือไม่ได้กดให้ พี่คิดยังไงของลุงโอ้โหขอไม่ตอบแล้วกันนะเรื่องนี้แต่ผมก็ไม่ได้ชอบนะ อ๋อนี่ผมอ่านแล้วโห ยาวจัง Q&A พี่ชอบผู้หญิงหรือผู้ชายผู้หญิงครับผมพี่ทำอะไร ตอบคอมเมนต์เบื่อไหม ก็ไม่เบื่อนะตอนนี้ขี้เกียจไหมขี้เกียจตัดต่อก็เลยจะอัดคลิปแบบลงแบบไม่ได้ตัดต่อ กินยังกินอะไรกินข้าวกินแล้วนะพี่อยู่ไหม อายุเท่าไหร่อายุ18ชอบกินอะไรกินก๋วยเตี๋ยวหม้อข้าวอยู่โรงเรียนไหนไปมหาลัยแล้วครับคิดว่าจะจบเอ้ยคิดว่าจบไหม โอเคจบ <laughs> พี่อายุกี่ปีตอบแล้วนะครับผม พี่มีเพื่อนกี่คนอ๋อนี่ตอบแล้วนะพี่เคยมีกิ๊กไหม ไม่ครับไม่ พี่เคยจีบสาวไหมก็จีบแฟนพี่ไง นะครับ แฟนอันนี้ยังไม่ตอบนะแฟนพี่ชื่ออะไรชื่อเกสครับผมชื่อเกส ผมหล่อไหมหล่อมากหล่อมากครับพี่เคยเป็นเกย์เอ้ยพี่เป็นเกย์หรือเปล่าไม่จะเป็นเกย์ได้ไงเนี่ยเพื่อนพี่ชื่ออะไรบ้างโอ้โห เยอะมาก Q&A พี่เป็นเกย์หรือเปล่าไม่เป็นครับไม่เป็นครับทำไมพี่หล่อจังครับพี่ไม่เคยชมตัวเองนะพี่เป็นเกย์หรือเปล่าเอ้ยพี่เป็นเกย์หรือเป็นทอมไม่พี่เป็นผู้ชาย ดูหยอกมาแล้วครับหยอกหยอกทำจริงแล้วทำไมถึงมาทำ YouTube ก็ตามที่ผมเคยตอบไปเมื่อก่อนนะคือแบบทำแล้วแบบเพื่อนแนะนำว่าลองทำดูน่าสนใจนะ เงื่อนบงสายธนูทำยังไงครับ เอามามัดตรงฟันสีทองอ่ะจอมน้องชายพี่มีแฟนกี่คน ก็คนนี้ตอนนี้ก็มีคนเดียวตอนนี้ ก็มีแค่คนเดียวไม่ได้มีกิ๊กเนาะ พี่เคยอะไรวะพี่เคยพี่กิ๊กไหมQ&A จบคลิปยังครับ